ถอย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  ซ้าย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 ได้หลาย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายมาซ้ายมา ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาตรงมา โอ้มัน พอดีมันสไลด์ลงมามันสิถึงพอดีติ
เพื่อขาดอีก
เอาไหนลองสตาร์ทดูสิ พอพอพอ อีซู All New นะครับ อีซู All New หนึ่งจุดเก้า ยูโรสี่นะครับ ในการเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ขึ้นรถสไลด์มานะครับ ที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์สองของเรานะครับตอนนี้เรากำลังทำการตรวจเช็คแก้ไขนะครับ นะครับกับปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับขึ้นรถสไลด์มานะครับ นะครับ ซึ่งในอาการนะครับเรากำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ ตามที่ได้รับ ข้อมูลจากท่านเจ้าของรถนะครับ ที่นำไปทำการตรวจเช็ค นะครับ ที่อื่นนะครับ ท่านเจ้าของรถบอกข้อมูลมานะครับ บอกเครื่องพังนะครับ บอกเครื่องพัง บอกจะต้องทำการ แก้ไขโดยค่าใช้จ่ายหลายหมื่นบาทนะครับ จึงท่านเจ้าของรถก็ เลยยังตัดสินใจยังไม่ดำเนินการซ่อมนะครับก็เลยยกสไลด์มาหาเราครับตอนนี้เรากำลังทำการตรวจเช็คแก้ไขอยู่นะครับ โอเค และจะ รายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เรากำลัง test test หัวฉีดนะครับตอนนี้เรากำลัง test หัวฉีดของ Isuzu All New นะครับ ยูโรสี่นะครับมีอาการเครื่องยนต์ดับนะครับวิ่งแล้วไฟโชว์ไฟเด้งไฟดับนะครับเรา ทำการตรวจเช็คในระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ระบบการหัวฉีดนะครับนี่ครับ Isuzu All New นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าปัญหา อยู่ตรงไหนนะครับนี่นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะทำการ ตรวจเช็คนะครับการเก็บแรงดันนะครับว่าหัวฉีดทำการเก็บแรงดันได้หรือเปล่าทำการฉีดน้ำมันได้หรือเปล่านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าหัวฉีดไม่ค่อยเก็บแรงดันการฉีดน้ำมันก็จะด้อยลงนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับนะครับ เดี๋ยวเราทำการ ดูการเก็บแรงดันนะครับดูสเกลนะครับดูสเกลเกจนะครับเกจไหลลงทันทีนะครับนั่นคือมีอาการรั่วนะครับ เราให้สังเกตนะครับสังเกตตรงนี้นะครับนี่นะครับ ช่องทางไหลกลับนะครับจะไหลกลับทันทีนะครับ นี่คือหัวฉีดรั่วนะครับ ดูสเกลนะครับไหลกลับลงทันทีนะครับ ดูนะครับวิ่งเลยนะครับดูนะครับวิ่งลงเลยนะครับ นี่นะครับ หัวฉีดรั่วหัวฉีดจะทำการฉีดน้ำมันยากนะครับเนื่องจากไม่มีไม่สามารถที่จะเก็บแรงดันเพื่อทำการ อัดอั้นเพื่อทำการอัดให้หัวฉีดฉีดได้นะครับในขณะที่สัญญาณไฟเปิดนะครับ นี่นะครับรั่วอย่างชัดเจนนะครับ หัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยไฟอย่างรวดเร็วนะครับว่ามันจะเปิดหรือเปล่านะครับ เมื่อเราขณะทำการปล่อยไฟอย่างรวดเร็วมันก็จะเปิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันที่ในอยู่เครื่องยนต์นะครับในขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทเริ่มแรกหรืออะไรต่างๆนี่หรือวิ่งวิ่งไปขณะผ่อนคันเร่งมันก็จะดับนะครับ โอเคนะครับ ขอสวัสดี ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับอู่ ป.เจริญยนต์สองนะครับ เราจะมาวันนี้เราจะมา test หัวฉีดนะครับเราจะมา test หัวฉีด ของ Isuzu All New นะครับ Isuzu All New Euro สี่นะครับ นะครับ เครื่อง สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ มีปัญหาวิ่งและดับนะครับ นะครับ มีปัญหาวิ่งและดับนะครับ เบื้องต้นท่านเจ้าของรถบอก มีควันขโมงโฉงเฉงออกด้านหลังนะครับแล้วก็ดับเลยนะครับไฟลุกเครื่องโชว์นะครับ นี้เราจะมาทำการ test กันนะครับเราจะมาทำการตรวจสอบ ก่อนการแก้ไขนะครับตอนนี้เราทำการ เราเดี๋ยวเราจะตั้งโปรแกรมก่อนนะครับตั้งโปรแกรมการ ตรวจสอบหัวฉีดนะครับ เราตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา test กันนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราจะทำการทำการตรวจเช็คแรงดันนะครับ การเก็บแรงดันของหัวฉีดก่อนนะครับว่าสามารถเก็บแรงดันได้หรือเปล่านะครับ มีการรั่วไหลหรือเปล่านะครับเราจะทำการเทสก่อนนะครับ รถยนต์อีซูซุนะครับรถยนต์อีซูซุ All New Euro สี่นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดดับนะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์ปัญหาระบบ อี จี อาร์ ค้างนะครับเนื่องจากเขม่า ในการเผาไหม้ของระบบ อี จี อาร์ เข้า หมุนเวียนเข้าไปในห้องเผาไหม้เยอะนะครับ ระบบการจ่ายของหัวฉีดทำงานของหัวฉีดเลยผิดปกตินะครับ นะครับ ท่านเจ้าของรถบอกรถวิ่งประมาณ แสนหน่อยๆนะครับ กับปัญหานะครับ กับปัญหาเครื่องยนต์วิ่งระดับนะครับ นี่นะครับ ต่อรวมไม่ดีนะครับตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากปัญหาระบบการจ่ายน้ำมันอุดตันนะครับเครื่องยนต์เลยดับนะครับเครื่องยนต์เลยดับนะครับ เนื่องจากภายในห้องเผาไหม้เขย่าเขม่าเยอะนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับมาดูคราบเขม่านะครับ ภายในโคนปลายหัวฉีดนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับคราบเขม่านะครับ นี่นะครับเขม่า ทำให้หัวฉีดอุดตันนะครับ เข็มหัวฉีดหยุดการทำงานนะครับ เข็มหัวฉีดไม่ยกนะครับ ตอนนี้เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนนี้เขม่าเยอะแยะนะครับ กับปัญหา Isuzu All New Euro สี่นะครับ เครื่องยนต์ดับไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ปัญหาเกิดจากนะครับเกิดจาก ระบบ อี จี อาร์ ค้างนะครับ ครับเนื่องจากระบบ อี จี อาร์ นำเขม่าเข้าไปหมุนเวียนภายในห้องเครื่องยนต์เยอะเกินไปนะครับ โดยปราศจากการทำความสะอาดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างหยุดการทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับ กับอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดสองของเรานะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับ โอเคนะครับ ขอสวัสดีนะครับ ขอสวัสดีแฟนๆนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี นะครับเพจนะครับเพจ YouTube อู่ ป.เจริญยนต์หนึ่งอู่ ป.เจริญยนต์สองทุกทุกท่านนะครับ นะครับ ก็ เราอยากจะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับกับ Isuzu All New Euro สี่นะครับอันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยกับปัญหานะครับกับปัญหาเครื่องยนต์วิ่งระดับนะครับเครื่องยนต์วิ่งระดับไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ เครื่องยนต์วิ่งระดับไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ท่านเจ้าของรถแจ้งเรามานะครับ สาเหตุเริ่มแรกนะครับรถคันนี้ขึ้นสไลด์มานะครับขึ้นสไลด์มาที่อู่เรานะครับสาเหตุเริ่มแรกท่านเจ้าของรถบอกนำไปตรวจเช็คที่สถานบริการแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ทราบนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ทราบนะครับ ท่านเจ้าของรถบอกนะครับจะ สถานบริการก็ทำการตรวจเช็คนะครับบอกว่าเครื่องยนต์เสียนะครับบอกว่าจะทำการซ่อมเครื่องยนต์ใหม่โอเวอร์เครื่องยนต์ใหม่ใน ค่าใช้จ่ายที่สูงลิบลิ่นะครับลิบลิ่วนะครับ ค่าใช้จ่ายสูงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราทำการตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยครับเบื้องต้นเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้าไปทำการตรวจเช็คนะครับนะครับซึ่งผลปรากฏว่าเราก็พบกับปัญหาของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผิดปกตินะครับนั่นก็คือระบบแรงดันเชื้อเพลิงในระบบความเร็วไม่สามารถที่จะมีแรงดันน้ำมันได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทำการเสร็จเรียบร้อยเครื่องยนต์ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมกับเราทำการตรวจเช็คหัวฉีดใหม่นะครับเนื่องจากท่านเจ้าของรถบอกกล่าวมาในขณะข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่าไฟลุกเครื่องโชว์แล้วก็มีควันดำปุ๊บออกด้านหลังแล้วก็เครื่องยนต์ดับเลยครับครับตอนนี้เราทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับเราทำการเกี่ยวกับระบบปัญหาน้ำมันนะครับปัญหาน้ำมันล้วนๆนะครับซึ่งปัญหาระบบน้ำมันอุดตันนะครับระบบปั๊มเชื้อเพลิงไม่ทำงานนะครับไม่สามารถที่จะสร้างแรงดันได้นะครับดังนั้นเครื่องยนต์ก็เลยไม่ติดนะครับเครื่องยนต์ก็เลยไม่ติดนะครับตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความเงียบเสียงนิ่มนวลเหมือนเดิมนะครับ นะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับเรามาดูกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ กับ Isuzu All New นะครับ Euro สี่นะครับ ในหัวฉีดรหัสเจ็ดสองนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับหมดปัญหาที่คาใจนะครับ นะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ปอเจริญยนต์หนึ่งอู่ปอเจริญยนต์สองนะครับ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามห้า ศูนย์หกหนึ่งสี่นะครับศูนย์แปดสี่ สี่ศูนย์สาม หกแปดหนึ่งสี่นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับวันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีมิตรรักแฟนๆนะครับเพจนะครับเพจ Facebook นะครับ YouTube ช่องทางต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับกับอู่ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดสองอู่ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งนะครับเล่นอยากจะพันปัวปัวปัวหน่อยนะครับเนื่องจากขาดขาหาดห่างหายกันไปนานนะครับนะติดภารกิจหลายอย่างนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งปัญหาที่คาใจนะครับในรถยนต์ Isuzu All New Euro สี่นะครับเครื่อง สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับอาการเครื่องยนต์เบาดับนะครับอาการเครื่องยนต์เบาดับนะครับไม่ใช่ว่าจอดอยู่ดีๆดับขี่ไปดับเลยนะครับนะครับรถคันนี้ขึ้นยานสไลด์มานะครับขึ้นยานสไลด์มานะครับเสร็จปัญหาหมดปัญหาที่คาใจเบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมนะครับ เราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมเราตรวจพบว่านะครับเราตรวจพบว่าค่าแรงดันของน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีนะครับเครื่องยนต์โดยสตาร์ทติด ไม่ติดเลยนะครับไม่ไม่ไม่ติดเลยนะครับท่านเจ้าของรถเลยขึ้นยานสไลด์แม่มาหาเรานะครับ เบื้องต้นท่านเจ้าของรถไปทำการตรวจเช็คที่สถานบริการมาแล้วนะครับ สถานบริการที่ไหนเราไม่ทราบเราไม่ขอเอ่ยนามนะครับ นะครับ ซึ่งท่านเจ้าของรถก็เล่าเรื่องราวเรื่องเสียงเรียงนามให้ฟังว่า ทางสถานบริการเขาบอกว่าเครื่องยนต์พังนะครับเครื่องยนต์พังเขาบอกต้องทำการยกเครื่องใหม่ทำเครื่องใหม่ซึ่งมีค่าใช้จ่ายอย่างมากมายมหาศาลนะครับซึ่งในส่วนนั้นเราก็ไม่รับรู้ว่ามากมายหามหาศาลมหาศาลสักเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของเราที่ดำเนินการทำนะครับเราทำแบบจิ๊บๆแบบจ้อยๆนะครับแบบจะจิ๊บๆแบบจ้อยๆแต่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลทุกอย่างนะครับนะครับ เราทำการเสร็จเรียบร้อยนี่ตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับตอนนี้เรามาลองในภาคสนามผลประกอบเป็นที่พอพิงพอพอใจนะครับเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะเงียบมากนิ่มมากนะครับนะครับอัตราการเร่ง smooth ดีมากนะครับนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ปอเจริญยนต์หนึ่งอู่ปอเจริญยนต์สองนะครับศูนย์ แปดแปดศูนย์สามห้าศูนย์หกหนึ่งสี่นะครับอู่ปอเจริญสองนะครับอู่ปอเจริญหนึ่งนะครับศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์สามหกแปดหนึ่งสี่นะครับเราตอบปัญหาทุกคาใจนะครับเราตอบปัญหาทุกคาใจท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับท่านไหนมีปัญหาศึกษาเรากิ้งกังมาหาเราทันทีนะครับเราตอบทุกปัญหาเราตอบทุกสายทุกเสียงทุกสายนะครับเราไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เชิญเชิญได้เลยนะครับทุกท่านโอเคนะครับวันข้างหน้าเราค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ